สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวยวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เผยเลขเคยออกซ้ำ สถิติหวยย้อนหลัง สิบ ปี งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ซึ่งเป็นงวดที่ตรงกับวันจันทร์ การออกสลากรางวัลนี้ บรรดาเซียนหวยต่างออกหาเลขเด็ดเลขดังมาลุ้นรางวัล รวมถึงสถิติหวยย้อนหลัง ทีมงานจึงขอย้อนสถิติหวยออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ย้อนหลังไป สิบ ปีก่อนหน้านี้ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่ง สามแปดสี่ สามเก้าห้า เลขท้าย สอง ตัว หนึ่งห้า เลขหน้า สาม ตัว สามหกเจ็ด หกห้าสาม เลขท้าย สาม ตัว ห้าหกหก แปดเจ็ดแปด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ หนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่ เลขท้าย สอง ตัว หกแปด เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งสามสอง เลขท้าย สาม ตัว สามเจ็ดเก้า ห้าเก้าห้า สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า เลขท้าย สอง ตัว หกห้า เลขหน้า สาม ตัว สองศูนย์หก สี่หนึ่งสอง เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งสองเจ็ด หกหกศูนย์ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่ หนึ่ง สองศูนย์สาม แปดสองสาม เลขท้าย สอง ตัว ห้าศูนย์ เลขหน้า สาม ตัว หกสองสี่ เจ็ดเก้าเก้า เลขท้าย สาม ตัว สองสามหก สามเก้าเจ็ด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าเจ็ด เลขท้าย สอง ตัว สองห้า เลขหน้า สาม ตัว ห้าหนึ่งหนึ่ง หกหกสาม เลขท้าย สาม ตัว ห้าหนึ่งหก แปดสามหก สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่ หนึ่ง สามศูนย์สี่ สามเจ็ดหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว ห้าศูนย์ เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์สามหนึ่ง ห้าสามสอง เลขท้าย สาม ตัว เจ็ดสี่สาม เจ็ดแปดหก สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่ หนึ่ง สองสี่สี่ สามห้าหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว เจ็ดสี่ เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์หกแปด สามเก้าแปด ห้าเก้าห้า แปดเจ็ดเจ็ด สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง สามศูนย์หก เก้าศูนย์สอง เลขท้าย สอง ตัว ห้าสอง เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่เก้า สองสี่สอง ห้าหนึ่งศูนย์ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่ หนึ่ง แปดสองศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว ศูนย์แปด เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งเก้าหก สามสามสี่ สามเจ็ดสี่ ห้าห้าห้า สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สี่สี่ห้า เลขท้ายสองตัว แปดหนึ่ง เลขท้ายสามตัว หนึ่งห้าศูนย์ สามสองแปด หกสามเก้า เก้าสี่หนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ